เหตุใดมุสลิมถือศีลอดซุนนะฮฺ วันจันทร์วันพฤหัส และวันที่ 13 14 15 ของเดือน ประการแรกการถือศีลอดในวันจันทร์นั้นมีสองสาเหตุ 1. ท่านนบีเกิดในวันจันทร์ หรือวะฮีคำสอนของอิสลามจากพระองค์อัลลอฮ์ถูกประทานลงมาให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดในวันจันทร์ ท่านอบูกอตาดาเล่าว่า แท้จริงท่านรอซูลุลลอฮ์ถูกถามเกี่ยวกับการถือศีลอดในวันจันทร์ ท่านรอซูลุลลอฮ์ก็ตอบว่า เพราะฉันเกิดในวันจันทร์และเป็นวันที่ฉันถูกส่งมา หรือเป็นวันที่วะฮีถูกประทานลงมายังฉัน บันทึกโดยมุสลิม 2. วันจันทร์เป็นวันที่การงานต่างๆของบ่าวถูกเสนอยังพระองค์อัลลอฮ์ ท่านอบูฮุรอยเราะห์เล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์กล่าวว่า การงานต่างๆจะถูกเสนอยังอัลลอฮ์ในวันจันทร์และวันพฤหัสบดี เช่นนั้นฉันชอบที่จะให้การงานของฉันถูกเสนอในขณะที่ฉันกำลังถือศีลอดอยู่นั่นเอง บันทึกโดยติดมีซี ประการที่สองการถือศีลอดวันพฤหัสบดีนั้นมีหนึ่งสาเหตุ 1. วันพฤหัสบดีเป็นวันที่การงานต่างๆของบ่าวถูกเสนอยังพระองค์อัลลอฮ์ ท่านอบูฮุรอยเราะห์เล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์กล่าวว่า การงานต่างๆจะถูกเสนอยังอัลลอฮ์ในวันจันทร์และวันพฤหัสบดี เช่นนั้นฉันชอบที่จะให้การงานของฉันถูกเสนอในขณะที่ฉันกำลังถือศีลอดอยู่นั่นเอง บันทึกโดยติดมีซี ประการที่3การถือศีลอดในวันที่ 13 14 และ 15 ของทุกเดือน ไม่พบหลักฐานที่บ่งบอกถึงสาเหตุ ว่าทำไมต้องถือศีลอดในวันนั้นแต่พบหลักฐานว่ามีสุนนะให้ถือศีลอดในวันดังกล่าว อบูซักรินอันคิฟารีรอดิยันฮุนฮูอันฮุกล่าวว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้ให้เราถือศีลอดในทุกๆเดือน3วันข้างขึ้น คือวันที่ 13 14 15 ของเดือนอิสลาม และกล่าวว่าเสมือนกับการถือศีลอดตลอดปี บันทึกโดยอันนะซาอีและอิบนุฮิบบาน ฮะดีษซอเฮีย ฉะนั้นแม้ว่าเราจะไม่รู้ถึงสาเหตุการทำอิบาดะห์นั้นๆก็ตาม แต่เราก็ปฏิบัติตามในสิ่งที่ท่านนบีกระทำไว้หรือสั่งใช้ไว้ นั่นเราก็ได้ภาคผลบุญในการทำตามท่านนบี แม้ว่าเราจะไม่รู้ถึงสาเหตุของการกระทำนั้นๆก็ตาม ดังเช่นท่านอุมัรบุตรของคอตอบเคยพูดกับหินดำ ภายหลังที่ท่านจูบหินดำเสร็จแล้ว โดยกล่าวว่า หากว่าฉันไม่เห็นท่านรอซูลุลลอฮ์จูบเจ้าแล้ว และก็ฉันก็จะไม่จูบเจ้าโดยเด็ดขาด บันทึกโดยบุคอรีและมุสลิม วันลอฮุอะลัม เนื้อหาบทความมหัศจรรย์อัลกุรอาน อัลฮัมดุลิลละห์ใครที่อยากใกล้ชิดอัลลอฮ์เป็นคนรักของพระองค์ และปฏิบัติตามสุนนะนบี พยายามตั้งใจที่จะถือศีลอดวันจันทร์วันพฤหัส และวันที่ 13 14 15 ของทุกเดือน ขออัลลอฮ์เตาฟีกให้ทุกคนทำได้ อินชาอัลลอฮ์